ครับท่านผู้ชมครับผมมานั่งอยู่ที่วัดทุ่งนาคราชนะครับ ซึ่ง วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมเกี่ยวกับการ ลอดโบสถ์นะครับ ซึ่ง ที่วัดทุ่งนาคราชเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลหนองหญ้าครับอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งมีพระเกจิหรือครูบาอาจารย์อีกรูปหนึ่ง ซึ่งท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเปิดตัวนะครับ วันนี้ที่ผมเข้ามาเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมบรรยากาศนะครับ ในการที่ไปลอดโบสถ์แล้วก็ไปขอพรกับพ่อปู่ภุชงค์ครับ ซึ่งตอนนี้วัดกำลังจะทำการก่อสร้าง แล้วก็จะมีในเรื่องของการ เรียกอะไรนะทอดกฐินที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านพาชมบรรยากาศนะครับ แล้วก็กฐินปีนี้จะเป็นกฐินในการสร้างศาลาการประเรียนนะครับ แล้วก็ใครที่ดวงไม่ดีหรือดวงตกดวงอับเนี่ยนะครับ มาลอดโบสถ์กันสัก3 ครั้งนะครับ ก่อนที่จะไปลอดโบสถ์ก็มาจุดธูปนะครับไหว้ครูบาอาจารย์แล้วก็ลงไปในโบสถ์นะครับ ไปลอดใต้ท้องโบสถ์เพื่อสะเดาะเคราะห์นะครับ แล้วก็ไปไหว้ ขอโชคขอลาภกับพ่อปู่ภุชงค์ซึ่งเป็นพ่อปู่ที่ดูแลในสถานที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่เรานะครับ ที่ผมจะพาท่านลอดโบสถ์เรียบร้อยเสร็จนะครับ เราก็จะไปขอพรนะครับ ขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อครูบาอาจารย์ ซึ่งท่านนะครับเป็น ครูบาอาจารย์เนี่ยที่เรียน วิชามาทางสายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ตลอดทั้งสืบทอดนะครับการตำนานมาจากวัดเขาไม้แดง นะถ้าผมจำไม่ผิดก็หลวงพ่อยงยุทธนะครับ วัด เขาไม้แดงซึ่งเป็นพระเกจิอีกท่านหนึ่งที่โด่งดังในชลบุรี ซึ่งเรียนมาทางสายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ แล้วก็ท่านได้นำวิชา นะครับ บางสิ่งบางอย่างมาแล้วก็ ลูกศิษย์ลูกหาส่วนมากตอนนี้นะฮะที่เข้ามาก็จะมาในเรื่องของ มาไหว้นะครับ พ่อปู่ภุชงค์นะขอโชคขอลาภกันต่างคนก็ต่างก็ หลังจากลอดโบสถ์กลับไปเนี่ยก็ต่างก็โชคดีกันเป็นแถวนะครับ และหลวงพ่อท่านก็ทำเกี่ยวในเรื่องของการ ลงอักขระมือเปลี่ยนลายเส้นลายมือเสริมดวง ชะตาท่านจะใช้วิชา ท่านคือท่านมีหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเมตตาคงกระพันนะครับ แต่ตอนนี้ท่านจะใช้วิชาในการเมตตาลูกหลานหรือลูกศิษย์ลูกหาที่เข้ามานะครับเข้ามาภายในวัดนะครับเพราะจริงๆแล้วปัจจุบันนี้ตั้งแต่หลังจากที่ท่านได้ออกธุดงค์ตามป่าเขาและเนาไพรมาเนี่ย เป็นเวลานานสมควรนะครับ แล้วปัจจุบันนี้ท่านก็อายุมากขึ้น นะครับ ท่านก็เลย ตัดสินใจที่จะอยู่ ที่นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวผม ค่อยไปเล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติความเป็นมา แต่วันนี้เรามาลอดโบสถ์กันเพื่อเสริมบุญบารมีแล้วก็ไปขอเกี่ยวกับเรื่องการ เปลี่ยนดวงมือให้รับเงินโชคลาภมหาเสน่ห์กันเยอะๆแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์หลวงพ่อ ครับพี่เตี้ยฮะ ถ้าเราจะเข้าไปลอดโบสถ์เราต้องทำยังไงบ้างฮะเนี่ย
จุดธูปไหว้พระตรงนี้ก่อนครับตัวนี้ก่อนครับแล้วก็ถือเปลวทองไปลงไปข้างล่างครับ
อ๋อแล้วค่าใช้จ่ายของเปลวทองอะไรมีแล้วแต่ศรัทธา
อ๋อแล้วแต่ทำบุญครับศรัทธาแล้วแต่ศรัทธา
แล้วแต่ทำบุญนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เรียกร้องอะไรนะฮะก็ที่อย่างนี้การที่เขามาลอดโบสถ์กันเนี่ยฮะเขาไปลอดเพื่ออะไรฮะ
เป็นสิริมงคลครับเสริมดวง
ครับแล้วก็มีพ่อปู่ภุชงค์อยู่ข้างใน
ใช่ครับ
ซึ่งไปขอโชคขอลาภกันได้
ได้ครับ
มันอยู่ที่บุญสัมพันธ์ว่าใครจะได้ไม่ได้นะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
งั้นก็ขอเชิญพาผมเที่ยวกันนะครับ
ได้ครับ
ครับไป ครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้เรากำลังจะเข้าไป ภายในใต้ของพระอุโบสถนะครับเพื่อจะไป ทำการลอดนะครับนะเสริมดวงบารมี นะครับก็คือ ก่อนเข้าก็ต้องเคาะกันก่อนนะครับเคาะ คล้องกันก่อน3 ครั้ง แล้วก็ไปลอด ใต้พระอุโบสถนะครับ ตอนนี้พี่ๆเขาก็พาเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในแล้วนะฮะ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราเดินเข้ามาภายใน ใต้ถุนโบสถ์นะฮะเพื่อจะทำการลอดออกไป ก็จะมีนะครับพ่อปู่ภุชงค์นาคราชนะครับซึ่งทางวัดนะครับแล้วก็พี่เขาก็ได้แนะนำว่า เราจะต้องมาทำอะไรฮะเนี่ย
มาไหว้แล้วก็ปิดทอง
เอาไหว้เสร็จแล้วก็ปิดทอง
ลูกเอก
อ๋อปิดทองลูกเอกอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
ครับผม
อ๋อก็เพื่อสรุป
ปู่ปลดล้อมอยู่ครับ
อ๋อท่านผู้ชมฮะ ที่พ่อปู่ภุชงค์เนี่ยนะฮะซึ่ง ปั้นออกมาเป็นรูปพญานาคเนี่ย คือระหว่างท่านล้อมลูกเอกของลูกนิมิตที่ฝังไว้เมื่อปีที่แล้วใช่ไหม
ปีนี้ครับ
ปีนี้ด้วยเหรอครับที่ปิดทองฝังลูกนิมิตตัดหวายแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว นี่แหละครับเป็นสิริมงคลยิ่งใหญ่ที่ทางวัดได้ทำไว้นะครับแล้วก็ จะให้พวกเราได้ปิดทองลูกนิมิตแต่จริงๆแล้วโบสถ์หลังนี้นะครับได้สร้างเสร็จเรียบร้อย มันก็ถือว่าเป็นบุญกุศล
ใช่ครับ
นะครับที่ให้พวกเราได้มา สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแล้วก็ยังมีในเรื่องของ โลงศพให้สะเดาะเคราะห์กันนะครับแล้วก็ฝากโชคฝากสิ่งไม่ดีไปกับโลงศพแห่งนี้นะครับแล้วก็ยังมีพ่อปู่เทพลูกดอนแล้วก็องค์พระศิวลี นะครับแล้วก็ยังมีครูบาอาจารย์เนี่ยที่ท่านนั่งคอยปะพรมน้ำมนต์ให้นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดวัดนี้นะครับไม่ได้เรียกร้องในเรื่องของปัจจัยนะครับในการค่าดอกไม้ในการทำบุญแล้วแต่การทำบุญก็อย่าลืมครับมาช่วยค่าน้ำค่าไฟงั้น เราไปปิดทองกันเลย
ครับผม
โอเคครับงั้นเราไปปิดทองกันเลย ครับมาถึงนี้ครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวหลังจากที่เราปิดทองกันแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะพาผมไป
ข้างนอกครับ
ข้างนอกเราต้องผ่านการลอดโบสถ์
ใช่ครับ
เราลอดอีกครั้งครั้งเดียวหรือว่า
และครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวถ้าจะเดินสัก3 ครั้งอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ได้แล้วก็ไปขอบารมีจากครูบาอาจารย์
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศภายนอกแล้วผมจะพาท่านไปกราบหลวงพ่อกันเพื่อไป ขอบุญเติมบุญบารมีไปขอพรแล้วก็ไปจับลงลายเส้นลายมือเปลี่ยนให้ มีโชคมีลาภกันครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เรากำลัง จะเดิน ให้ลอดออกจากโบสถ์ไปนะครับ เพื่อไปชมบรรยากาศภายนอกแล้วก็เดินทางไปหาหลวงพ่อกันนะครับ ครับท่านผู้ชมฮะตรงนี้เป็นลานประวัติศาสตร์นะครับแล้วเดี๋ยว มันเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์และมีหินศิลาแดงนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปรับทราบ อีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับประวัติความเป็นมานะครับและตอนนี้ผมจะพาท่านเดินไปที่กุฏิหลวงพ่อเพื่อไปกราบสักการะบูชาและไปขอพรจากหลวงพ่อกันนะครับ ครับท่านผู้ชมนะและตอนนี้นะฮะ เราใกล้ๆถึงกุฏิหลวงพ่อแล้วและตรงนี้นะฮะเป็น ศาลของพ่อปู่ภุชงค์นะครับซึ่งคนมากราบ ไหว้ขอโชคขอลาภกันต่างก็ แม่ ต่างก็รีบกันกลับมาแก้บนกันเป็นแถวนะครับ ระหว่างที่เราเดินอยู่ตรงนี้ฝนตกนะครับนี่ก็คือ นะครับองค์พญานาคนะครับที่ หลวงพ่อกำลังสร้างอยู่เพราะพื้นที่แห่งนี้นะครับมี องค์พญานาคอยู่มากมาย นะตรงนี้ผมกำลังพาท่านผู้ชมนะครับ เดินไปชมศาลพ่อปู่บ่อทองซึ่งเป็นเจ้าที่เจ้าทางณสถานที่แห่งนี้ นะครับซึ่ง ยังมี ศาลนะครับมามีแม่ตะเคียน นะครับ ที่ ผู้คนหลั่งไหลกันมาขอโชคขอลาภกันนะครับเนี่ยเราชมบรรยากาศกันตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาติดตาม EP หน้ากัน เกี่ยวกับการขอโชคขอลาภเราไปกราบสักการะหลวงพ่อกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ ผมได้พาท่านผู้ชมนะครับเดินชมบริเวณวัดแล้วก็เราได้ ลอดใต้พระอุโบสถกันแล้วนะครับวันนี้เราก็ เข้ามาอยู่ที่กุฏิหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับซึ่งหลวงพ่อนะครับท่านก็ได้เมตตาให้เราได้เข้าพบก็คือนะครับหลวงพ่อสมบูรณ์ นะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดทุ่งนคราชนะครับซึ่งครูบาอาจารย์เนี่ย กำลังจะ มีงานนะครับเกี่ยวกับเรื่องงานของกฐินหลวงพ่อครับขออนุญาตครับหลวงพ่อช่วยเมตตาเชิญชวนลูกหลานที่มาร่วมทำบุญด้วยเพราะตอนนี้ทางวัดเนี่ยกำลังจะสร้างศาลาการประเรียนครับ
หลวงพ่อก็ ไม่มีอะไรที่ จะสนทนา ที่มากมายคือหลวงพ่อก็จะ ขอจิตศรัทธาจากพวกญาติโยม ที่ จิตศรัทธาที่ญาติโยมที่จะสร้างกุศลร่วมกัน เพราะว่าตอนนี้ทางวัดเรายังขาดแคลนอีกเยอะ
ครับ
คือตอนนี้ศาลาการประเรียนหลังเก่ามันก็ทรุดโทรมลงไปตอนนี้หลวงพ่อก็จะฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ ก็อยากจะบอก พวกโยมที่มีจิตศรัทธา ได้เข้ามาเยี่ยมชมในสถานที่แห่งนี้ คือสถานที่แห่งนี้มันเป็นดินแดนประวัติศาสตร์ของสมเด็จ ร.5 ท่านเคยประพาส มา ขุดทองณที่นี้
ครับ
จนปัจจุบันนี้เราก็ขึ้นเส้นทางประวัติศาสตร์ไว้ แล้วก็ อีกทัพหนึ่งก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสิน ท่านเคย
อ๋อ
เสด็จผ่านมาที่นี่
ครับ
ก่อนที่จะไปกู้กรุงศรีอยุธยา แต่ตรงนี้มันเป็นดินแดนที่ว่าเป็นประวัติศาสตร์คือว่า เขาเอาหินศิลาแรงจากที่เนี้ยไปซ่อมปราสาทเมืองสิงห์ปัจจุบัน
อ๋อหินจากปราสาทเมืองสิงห์ก็คือจากที่ ตรงนี้ไปแล้วก็เดินทางไปปราสาทเมืองสิงห์นะครับท่านผู้ชม่ที่หลายๆท่านในจังหวัดกาญจนบุรีหรือพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครหรือทั่วประเทศเนี่ยได้เดินทางไปไหว้ไปชมโบราณสถานที่ปราสาทเมืองสิงห์ก็จากหินวัตถุมงคล
ใช่ ใช ใช่เอาหินศิลาแรงจากที่นี่
จาก หินศิลาแรงจากที่นี่ไป
หินจากศิลาแรงจากที่นี่
ครับ
สมัยที่ท่านมา สมัยเพราะว่าสมเด็จร.5ท่านเสด็จมาถึง3 ครั้งที่นี่
โอ
3 ค้รั้ง
ครับ
แล้วก็ปัจจุบันที่หลวงพ่อมาอยู่นี่โดยส่วนพระองค์ ตอนนั้นยังเป็น พระเจ้าหลานพระเจ้าหลาน ภัตรกิติยาภาท่านเสด็จมาส่วนพระองค์คือทอดกฐิน
โอ้ที่รูปถ่ายที่หลวงพ่อ ได้รับ กฐินเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่ใช่เมื่อปี59
ครับ โอ้ขอฝากหลวงพ่อช่วยเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนที่ชมรายการอยู่กันมาร่วมสร้างกุศลในงานกฐินวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่12พฤศจิกา
ครับ
ก็ ตีว่าบ่ายโมงก็แล้วกัน
เวลาบ่ายโมงนะครับท่านผู้ชมขอเชิญชวนพี่น้องและก็เศรษฐีใจบุญทุกท่านที่ชมรายการอยู่นะครับทางวัดเนี่ยนะครับเป็นหลวงพ่อท่านเป็น
เวลาบ่าย
ลูกศิษย์มาทางหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดงจากชลบุรีซึ่งท่านได้เรียนศึกษาวิชามาทางหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าซึ่งท่านเป็น พระอีกรูปหนึ่งนะครับพระเกจิอีกรูปหนึ่งซึ่งอยู่ในตามป่าตามเขาแล้วก็ได้มาสร้างพัฒนาตรงนี้นะครับตอนนี้เราก็อย่าลืมฝากมาเป็นเจ้าภาพกันในงานกฐินหรือใครต้องการ ร่วมทำบุญก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะขึ้นให้หรือหมายเลขบัญชีของวัดนะครับก็ร่วมกันทำบุญกันเข้ามานะครับเพราะว่าหลวงพ่อต้องการที่จะสร้างในเรื่องของศาลาการประเรียนให้แล้วเสร็จนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของ อื่นๆอีกมากมายเพื่อให้เป็นสมบัติของแผ่นดินนะครับให้สืบทอดครับนั้นก็ขออนุญาตหลวงพ่อนะครับช่วยเมตตา ประทานพรให้กับท่านผู้ชมรายการของ ผมด้วยครับ
ได้
สาธุครับ
ไปก็ ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตราย โยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตโลธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังขอให้ทุกคนจงมีความสุขความเจริญ ก้าวหน้าในหน้าที่และการงานกันทุกหน้าทุกทั่วทุกหน้าทุกคนเทอญ
สาธุ ครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราได้รับพรกันแล้วนะครับแล้วนี่คือ EP แรก ในการเดินทางของพี่ต้นรายการตามรอยพระอภิญญา ก็ฝากบุญกุศล นะครับกุศลใหญ่ในครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้นก็คืองานกฐิน นะครับแล้วก็หลวงพ่อ ยังมีประวัติเรื่องเล่าอีกมากมายเราจะมาติดตามกันต่อใน EP ที่2นะครับแล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะให้หลวงพ่อนะครับเมตตาในเรื่องของการดูดวงหรือการจารลายมือ นะครับหรือการสะเดาะเคราะห์ต่างๆนานาเนี่ยก็ขอเชิญมาที่ วัดทุ่งนาคราชซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบล หนองหญ้าครับอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีและนี่คือพระอภิญญาอีกรูปหนึ่งกับพี่ต้นรายการตามรอยพระอภิญญาครับ
ร้าน ต้นพามาแล้ว
นานแล้วนะพ่อ ที่รวย
บน
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็มา ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อนะครับในปัจจุบันนะครับท่านลง เปลี่ยนลายนิ้วลายมือให้นะครับให้เปลี่ยนโชคเป็นลาภเปลี่ยนเงินเป็นทองก็ฝากไว้ด้วยครับนะครับผมพี่ต้นหลังจากที่เราได้รับพรกันเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมครับนะฮะที่วัดทุ่งนาคราชครูบาอาจารย์เก่งๆดีๆของจริงครับพี่ต้น ขอแนะนำ ให้มาครับและทุกคนจะพบกับสิ่งดีๆวันนี้พี่ต้นรายการตามรอยพระปิญญาต้องขอจบรายการเพียงเท่านี้สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับวันนี้รู้สึกยังไงที่ได้มา เปลี่ยนลายมือครับมาบ่อยไหมครับที่วัดนี้
บ่อยมากค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับการที่ได้รับพรจากครูบาอาจารย์นี่เป็นลูกศิษย์เลยใช่ไหมฮะ
รู้สึกยังไงรู้สึกดีค่ะ
แล้วตั้งแต่ที่ทำลายมือมาเป็นยังไงบ้างครับชีวิตเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนทุกครั้ง ที่ได้ทำแล้วก็จะเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆครั้ง
โอ้ ได้ข่าวว่าถูกหวย ไปกี่หมื่นฮะ
ไม่ใช่หมื่นค่ะ หลักแสน
โอ้โหอนุโมทนาสาธุแล้วมาร่วมสร้างบุญกันวันนี้นะครับสาธุนะครับ